สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็มาพบกับเรื่องยาวขนาดสั้น ตาเมือนธม แผ่นดินอาเพศ ตอนที่ 11 ผืนดินแห่งการให้อภัย ก่อนอื่นผู้จัดก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตอนนี้ทางผู้จัดก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าผลการรับฟังเป็นอย่างไร ดีขึ้นหรือไม่ กรุณาส่งเสียงมาให้ทราบด้วยนะครับ เพื่อจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไป เอาละครับ มาถึงตอนที่ 11 ผืนดินแห่งการให้อภัย ใกล้จะจบแล้วนะครับ ตอนที่ 12 อีกตอนเดียวนะครับ แสงแดดอ่อนๆ ของเช้าแรกในฤดูแล้งปีถัดมา ส่องลอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้ใหญ่ ลานหินทรายหน้าปราสาทเก่าไม่ได้เงียบเหงาอีกต่อไป มีเสียงระฆังเบาๆ ดังขึ้นเป็นจังหวะ มีคนเฒ่าคนแก่ปูเสื่อเจริญสมาธิภาวนาใต้ร่มเงาต้นโพธิ์ มีวัยรุ่นบางกลุ่มมากราบพระสันติกโรอย่างนอบน้อม ที่นี่ไม่ใช่ซากปรักหักพังอีกต่อไป ภูใส่ผ้าฝ้ายเก่าๆ สีขาว เดินยิ้มบางๆ แจกน้ำดื่มให้ผู้มาปฏิบัติธรรม ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปจากหนุ่มที่เคยซูบเซียวเมื่อปีก่อน แววตาที่เคยครุ่นคิดเศร้า เหลือเพียงประกายแห่งความสงบเย็น ปีนี้เจ้าตัดสินใจได้แน่แล้วหรือ พระสันติกโรถามเบาๆ พลางนั่งพิงเสาศาลากลางแสงเช้า ผมคิดดีแล้วครับ ท่านพระอาจารย์ครับ ภูตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมจะบวชเพื่อให้ธรรมะรักษาหัวใจผมให้นานที่สุด พระหนุ่มยิ้มก่อนยื่นแผ่นไม้เก่าที่ท่านลงมือจารึกไว้เอง ตัวอักษรธรรมดา แต่น้ำหมึกนั้นเต็มไปด้วยแรงอธิษฐาน ที่ใดโลภ โลภะครอบครอง ที่นั้นไฟครอบ ที่ใดมีธรรมะครอบครอง ที่นั้นสงบเย็น ฝากไปติดไว้ใต้ต้นโพธิ์ เพื่อผู้ใดผ่านมาจะได้หยุดคิด ท่านพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ดวงตาเปี่ยมด้วยเมตตา ภูรับแผ่นไม้ไว้แนบอก ก่อนค่อยๆ เดินไปใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ จุดที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเห็นเงาของหญิงสาวผู้เฝ้าสมบัติ เขาค้อมศีรษะลง กราบพื้นดินอย่างสงบ แล้วปักแผ่นจารึกไว้หน้ารากไม้ใหญ่ เสียงสายลมโบกผ่านอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงใครกระซิบให้อภัย เหมือนเสียงดินหายใจอย่างอ่อนโยน ผืนดินที่เคยจารึกคำสาป บัดนี้เต็มไปด้วยคำภาวนา ปราสาทที่เคยถูกแทะกัดด้วยโลภะ กลับคืนร่มเงาแห่งศรัทธา ไม่ใช่เพราะใครมาชำระ แต่เพราะใครบางคนยอมชำระใจตนเอง ภูยืนมองผู้คนทยอยกราบพระประธานใต้เงาอัปสรา เขาไม่ได้แสวงหาอีกต่อไป เขาเปลี่ยนสถานภาพใหม่แล้ว จากภูดำ ฤทธิราม เป็นพระภิกษุในนาม ภูดำสันติโก เอาละครับ จบในตอนที่ 11 เหลือตอนที่ 12 ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย ชื่อตอนว่า เสียงสวดในลานศึก ซึ่งจะย้อนกลับมาในเหตุการณ์ปัจจุบันว่า กองกำลังของทหารสองฝ่ายนั้น จะเปิดศึกกันอย่างไร และจะจบกันอย่างไร อย่าลืมติดตามฟังนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ